เอามาแล้วจ้า ท่านผู้ชมมาแล้วจ้า สวัสดีจ้า
กินสวัสดีจ้ากินแซ่บแบบแม่ขวัญจ้า
จ้ามาจ้าหวานหวานมื้อนี้ คนก็หวาน
มะคิละคินุจ้า
จ้ามะระขี้นกมีผักบุ้งลวก ผักกันจองลวกผักกันจองสดมะเขือมะระ
มะเขือเทศจ้า
<laughs> บ่แม่นมะเขือเทศจ้ะมะเขือเปราะจ้ะ
มะเขือเปราะ
นี่จ้ะใส่ผัก เออ ข้าวปุ้นซาวน้ำ
มะเขือเปราะ
ปลาแดกจ้ะ
ปลาแดกอะไรไม่รู้เลย
แซ่บจ้ะ
มีผัดกะเพรา
กินเลยจ้ะ
มีผัดกะเพราจ้ะ
ใส่มือได้จ้ะเด้อ
ผัดกะเพราจ้ะ
คืออยากแบบสิจ้ะ มาละกันน้อยน้อยๆจ้ะ
ผมมีจัง
มันบ่มีมันมันเถ่าเบิด
เอาผลจัง
นี่จ้ะ มาจ้ะ
แม่จัง จังเลยจัง มาเลยจ้ะกินแซ่บแบบแม่ขวัญ กินเลยจ้ะที่แม่กินด้วยยังนั่งอยากกินจ้ะ
นี่จ้ะคำใหญ่ๆคุณนะ มาจ้ะ อืม
แซ่บปะ
แซ่บ
มะละคินุ
เกลือ
มะละ นุปะ
มะเขืออ่อนๆ
จิ้ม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  จิ้ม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 
ผักกันจงเฮ้ยทำนี้
จิ้ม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 ปลาแดกจ้ะ
อืม อืม
น้ำนัวปลาแดก
ลูก
แม่ นายน้ำบีบผมไปเด้อ
มาจ้ะ ยามมื้อแลงคือเก่าเลยจ้ะเลิกงาน ต้นน้ำ นัวปลาแดก อืม
ตายแล้วเธอกำลังเป็นร่าง เออเออแต่ผ่าตุ่มดีกว่ามันหนาวจริง นี่นะเอาผ่าตุ่มก็
เขาก็จ่องกันยาวเงา ครับ เห็นขาวๆมันสิเพชรเห็นได้จ้ะเนี่ย
มาเพชรจ้ะ เด็กน้อยกินได้จ้ะใหญ่เรา
อืม
นี่เลยจ้ะแม่ เดี๋ยวมันเก็บเพชรจ้ะจ้ะจ้ะ กินเลยกินเลย
นั่นละขี้นก มาละ นวลน้อยๆสิกับแก แต่ว่าแม่ขวัญเอาเม็ดมันออกแล้วล่ะ
รับรองคนไลค์เป็นหมื่น
อืม
มา อาป้า อาปากกว้างแท้เหมือนปลา เดี๋ยวไม่ ไม่จ้ะ ไม่จ้ะ รับรอง นี่แม่
เจ้าพ่อกับเจ้าพากันกินไอ้กระปุ้นซาวน้ำปลาแดกเนาะจ้ะเนาะมันแซ่บมันสิ้นล่ะ
แซ่บจังสีเหรอจ้ะ
จ้ะง่ายๆกินง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ
กินเฮ็ดง่ายๆแซ่บจ้ะ รับรองคนไลค์
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่ขวัญหน่อยด้วยจ้ะ
กดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้กัน ได้เฮ็ดคลิป
ไม่ไม่
ต่อๆไปจ้ะ
ไม่ไม่
เกือบแก อืม เป็นสีเครื่องๆกันเนาะ
น้ำกับมีดอยากไปกินน้ำก่อน ใส่แถว อีพีว่า อีพ่อบอก
อืม
อีผีบ้าควายสัตว์
อืม
อีวันผีบ้าควายสัตว์
อืม
แม่
แซ่บจ้ะ อืม <laughs> เป็นที่ละจ้ะ มีทุกอย่าง มีทุกรูปแบบกินข้าวกับลูก ก็อย่าถือสากันเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อย เว้าแน่เล่นแน่ ตามภาษาเด็กน้อยน่ะจ้ะ กับเพชรละจ้ะ
น้ำกับมีจ่าบุเพชร
คือเก่าละจ้ะอิ่มละจ้ะกะ ขอบคุณเลยพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคน
กดติด
หลายๆ ที่กดติดตามแม่ขวัญให้กำลังใจแม่ขวัญตลอดมาเด้อจ้ะ
กดติดตามกดติดแชร์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ